สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งประเด็นที่สำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือ ทางการของยูเครนนั้นสามารถผลักดันกองทัพรัสเซียได้ในหลาย ๆ พื้นที่ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ายูเครนได้ยิงทำลายเรดาร์ที่สำคัญของกองทัพรัสเซีย ในบริเวณพื้นที่แนวหลังของการรบได้อีกด้วย ส่วนการรบในพื้นที่ต่างๆ จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่าน ไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการรบในยูเครนนั้น สถานการณ์โดยรวมก็ถือว่ายูเครนนั้นดีขึ้น เพราะว่าสามารถผลักดันทหารรัสเซียได้ในหลาย ๆ พื้นที่ โดยการรบกันในพื้นที่ของคาคีฟพบว่ายูเครนสามารถขับไล่ทหารรัสเซียได้เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก็มีการประทะกันหลายจุด ซึ่งก็คาดว่าทหารของยูเครนเอง ก็จะมีความสูญเสียไม่น้อยเช่นกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะระดมยิงปืนใหญ่สนาม อาวุธระยะไกล และใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเข้าใส่ที่กำบังของทหารยูเครนก็ตาม แต่ว่ายูเครนนั้นก็ยังคงรุกคืบหน้าต่อไปครับ ส่วนกองทัพรัสเซียถึงแม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียอย่างหนัก แต่ดูเหมือนว่ากองทัพรัสเซียจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นัก พวกเขามีการเติมทหารเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยครั้งล่าสุดจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้มอเตอร์ไซค์จำนวนมาก เข้าต่อสู้กับทหารยูเครน แต่ว่าพวกเขาก็ไปไม่รอด ได้รับความสูญเสียอย่างหนัก ตามที่แอดมินได้เคยนำเสนอไปแล้วนั่นแหละครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวที่น่าสนใจกันต่อเลยนะครับ โดยวันนี้ทางการของยูเครนนั้น สามารถทำลายเรดาร์ขั้นสูงของกองทัพรัสเซียได้ นั่นก็คือเรดาร์แบบนีโบ-SVU ของกองทัพรัสเซียครับ ทั้งนี้โดรนตรวจการของยูเครนนั้นได้บินลึกเข้าไปในแนวหลังของสนามรบ และพวกมันก็พบเรดาร์ราคาแพงของกองทัพรัสเซีย หลังจากนั้นพวกมันจึงส่งพิกัดดังกล่าว ให้กับระบบจรวดไหลลำกล้องความคล่องตัวสูง อย่างเจ้า M142 ไฮมา ยิงทำลายลงได้ในที่สุดครับ และสำหรับเรดาร์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ทางการของรัสเซียนั้นก็เคยเคลมว่าพวกมันสามารถตรวจจับเครื่องบินรบที่มีขนาดค่า RCS อยู่ที่ 0.1 ได้ในระยะทางประมาณ 100 กิโลเมตร อย่างไรก็ตามนะครับ ในครั้งนี้มันก็ไม่สามารถตรวจพบโดรนของยูเครนได้ หรือว่ามันอาจจะตรวจพบแล้ว แต่ว่าไม่มีอะไรมาสกัดกั้นโดรน และในท้ายที่สุดนะครับ พวกมันก็มีชะตากรรมไม่ต่างจากอาวุธอื่นๆของกองทัพรัสเซียที่ถูกทำลายไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนเหตุการณ์ต่อมานะครับคุณผู้ชมก็เป็นผลงานของทหารยูเครนซึ่งพวกเขานั้นก็ได้ใช้โดรนแบบ FPV เข้าไปทำลายยานเกราะของกองทัพรัสเซียครับจะเห็นได้ว่าในช่วงหลังมานี้กองทัพรัสเซียก็สูญเสียยานเกราะไปมากจนในที่สุดพวกเขาก็ถูกบีบให้เปลี่ยนยุทธวิธีในการรบมีการใช้งานรถบักกี้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งก็ต้องมีการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ในการเคลื่อนย้ายทหารราบไปแทนยานเกราะครับก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ดีของยูเครนเลยยูเครนนั้นพยายามที่จะทำลายรถถังยานเกราะปืนใหญ่สนามรวมไปถึงอาวุธอื่นๆของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องเพื่อลดทอนขีดความสามารถในการรุกของกองทัพรัสเซีย ลงให้ได้มากที่สุดครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข่าวจากทางฝั่งของรัสเซียกันบ้างนะครับซึ่งเมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ได้เปิดเผยว่ากองกำลังของพวกเขานั้นสามารถทำลายโดรนทางทะเลของยูเครนได้จำนวน2ลำซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นยูเครนได้ใช้โดรนเหล่านี้โจมตีท่าเรือโนโวรอสซีสในพื้นที่ของทะเลดำซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็เป็นฐานทัพเรือที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางการขนส่งน้ำมันของรัสเซีย อย่างไรก็ตามจากรายงานเบื้องต้นนั้นก็ไม่ได้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีความเสียหายใดๆตามมานะครับก็ถือได้ว่าทางการของยูเครนพวกเขาก็มีความพยายามที่จะปั่นป่วนกองเรือทะเลดำของกองทัพรัสเซียไม่ให้อยู่สุขนอกจากนี้การคุกคามเส้นทางส่งน้ำมันของกองทัพรัสเซียก็ยังจะส่งผลดีกับยูเครนในอนาคตเนื่องจากว่าการทำการรบที่แนวหน้านั้นก็ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำมันเป็นหลักนะครับถึงแม้ว่าการโจมตีในครั้งนี้จะไม่ประสบผลสำเร็จแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีครั้งต่อไปนะครับอย่างไรก็คงต้องให้กำลังใจชาวยูเครนต่อไป สำหรับการผลักดันหรือว่าการขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากประเทศของพวกเขาให้ได้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูแนวคิดเชิงสร้างสรรค์สำหรับการป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนกันบ้างนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็พบว่าทางการของยูเครนเริ่มมีการใช้งานโดรนแบบ FPV คอยไล่ล่าทำลายโดรนตรวจการของกองทัพรัสเซียที่บินช้าและพวกมันก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จมาหลายครั้งแล้วครับ โดยประเทศยูเครนนั้นพวกเขาได้พัฒนาโดรนแบบ FPV รุ่นใหม่ที่ระบบของพวกมันนั้นสามารถรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งเป้าหมายความเร็วและทิศทางจากเซ็นเซอร์ภายนอกเช่นเรดาร์จากนั้นทหารของยูเครนก็จะปล่อยโดรนขนาดเล็กชนิดนี้ออกไป เพื่อค้นหาและติดตามเป้าหมายและในที่สุดเมื่อพวกมันได้บินเข้าใกล้เป้าหมายพวกมันก็จะสามารถบินเข้าโจมตีเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากสำหรับยูเครนในปัจจุบันนี้ยูเครนกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ เนื่องจากว่าพวกเขากำลังขาดแคลนระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เหมาะสมจึงทำให้โดรนลาดตระเวนของรัสเซียสามารถปฏิบัติการได้โดยไม่มีข้อจำกัดในพื้นที่ที่ห่างไกลจากแนวหน้า ถึงแม้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศในปัจจุบันจะสามารถสกัดกั้นโดรนเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ด้วยต้นทุนและการขาดแคลนลูกขีปนาวุธ จึงทำให้ยูเครนนั้นมีความยากลำบากในการสกัดกั้นโดรนของรัสเซีย นอกจากนี้ชาติพันธมิตรของยูเครนยังไม่สามารถผลิตลูกขีปนาวุธเหล่านี้ได้อย่างเพียงพอด้วยครับ ถึงแม้ว่าการผลิตโดรนแบบ FPV รุ่นใหม่ของยูเครนในครั้งนี้ จะเป็นก้าวที่สำคัญ เป็นไปในทิศทางบวก แต่ว่าการรบจริงนั้นมันก็ต้องมีการใช้งานระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้ามาเสริมด้วยนะครับ ก็คือต้องใช้ผสมผสานกัน จึงจะทำให้การสกัดกั้นขีปนาวุธระยะไกล หรือว่าโดรนของรัสเซียได้เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่าโดรน FPV ชนิดนี้ มันจะสามารถสกัดกั้นอาวุธได้เฉพาะที่มันบินช้าๆนะครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซีย ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,200 นาย ยานเกราะ 17 คัน รถขนส่งทางการทหาร 73 คัน รถถัง 9 คัน ปืนใหญ่สนาม 65 กระบอก โดรน 26 ลำ ขีปนาวุธ 6 ลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก 2 ระบบครับ ก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับกองทัพยูเครนนะครับคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนสำหรับการทำการรบต่อไปครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ